สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจในวงการ K-pop นะครับและในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของยุนนะครับหนึ่งในสมาชิกจากวง STAYC นั่นเองในตอนนี้นะครับรูปภาพของยุนที่ไม่มีผมหน้าม้านั้นกำลังเป็นที่สนใจจากเนติเซนเกาหลีมากๆ ถึงความสวยงามของยุนกับลุคใหม่ที่ไม่มีผมหน้าม้ามาบังหน้าผากสวยๆของเธออีกแล้วนะครับ ซึ่งภาพความน่ารักของยุนที่ไม่มีผมหน้าม้านี้ก็ได้ถูกเปิดเผยออกมาจากวิดีโอเบื้องหลังการถ่ายทำนะครับ ซึ่งเป็นคลิปวิดีโอเบื้องหลังการถ่ายทำ MV เพลงไตเติลใหม่ของ STAYC นั่นก็คือเพลง RUN2U นั่นเอง ในคลิป Behind the Scene นี้นะครับที่กล้องได้มีการจับภาพของยุนนะครับที่เธอนั้นเนี่ยไม่มีผมหน้าม้าโดยการแหวกเอาผมหน้าม้าเนี่ยไปไว้ด้านข้าง เปิดเผยให้เห็นรูปหน้าของยุนแบบเต็มๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าผากแล้วก็เครื่องหน้าทั้งหมดของยุนนั้นก็ถูกเปิดเผยออกมาในคลิปวิดีโอตัวนี้ให้แฟนๆนั้นเนี่ยได้เห็นกันอย่างชัดเจนเลย หลังจากนั้นไม่นานนะครับก็มีแฟนๆเนี่ยออกมาพูดถึงเรื่องราวนี้กันมากมายเลยทีเดียวแฟนๆหลายๆคนรวมไปถึงชาวเน็ตนะครับก็ต่างพากันตะลึงมากๆเลยกับความสวยของยุนความ visual ของยุนหลังจากที่เธอนั้นเปิดผมหน้าม้าขึ้นมานะครับเรียกได้ว่าเป็นทรงผมของยุนเนี่ยที่ไม่ค่อยมีโอกาสได้เห็นนะครับแล้วก็น้อยมากๆที่จะเห็นหน้าผากของยุนนั้นหลุดออกมา เพราะว่าส่วนใหญ่ทุกการ comeback นะครับยุนนั้นจะมากับทรงผมที่เธอจะไว้หน้าม้าแล้วก็ปล่อยผมยาวอยู่ตลอดเวลาเลย แต่ว่าในคลิปวิดีโอ behind the scene ตัวนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นทรงผมทรงใหม่ของยุนที่ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น ไม่ได้มีการแต่งเติมหรือว่าไม่ได้มีการดัดแปลงทรงผมอะไร เป็นยุนที่มีความเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับและเรื่องนี้เองเนี่ยก็ทำให้แฟนๆหลายๆคนรวมไปถึงชาวเนติเซนนั้นต้องออกมาพูดถึงความสวยของยุนแบบเป็นธรรมชาติมากๆ และก็เป็นความสวยที่ไม่มีผมหน้าม้ามาบดบังใบหน้าของยุนอีกต่อไปนะครับและนอกจากความสวยความ visual ของยุนรวมไปถึงทรงผมทรงใหม่ในผมเปิดหน้าผากของยุนนั้นนะครับชาวเน็ตแล้วก็แฟนคลับเนี่ยก็ยังได้ชื่นชมความสามารถในการร้องเพลงของยุนอีกด้วย เพราะว่าในคลิป Behind the Scene นี้นะครับจะมีช่วงที่ยุนนั้นได้อัดเพลงด้วยนะครับแล้วก็จะได้โชว์พลังเสียงของตัวเอง โดยที่ไม่มี backing track หรือว่ายังไม่ได้มีการแต่งเติมเพิ่มเติมเสียงอะไรยังไม่ได้ใส่ auto-tune อะไรลงไปในเสียงนะครับเป็นเสียงสดๆที่ถูกเปิดเผยมาในคลิปวิดีโอเลยแฟนๆเนี่ยก็ต่างออกมาชื่นชมนะครับรวมไปถึงชาวเนติเซนเกาหลีที่ได้ดูคลิปนี้เนี่ยก็ออกมาชื่นชมความสามารถในการร้องเพลงสดๆของยุนกันมากมายหลายคนเลยทีเดียวหนึ่งในนั้นนะครับได้มีการคอมเมนต์ชื่นชมทั้งความสวยความ visual แล้วก็ความสามารถในการร้องเพลงของยุนเอาไว้ว่า เธอนั้นเป็นสมาชิก STAYC ที่มีความสามารถมากมาย แถมเธอยังมีความ visual ในตัวเองมากอีกด้วย ทรงผมของเธอโดยที่ไม่มีหน้าม้านั้นน่ารักมากๆ เธอทำมันออกมาได้ดีมากๆในการร้องเพลง อีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับได้มีการบอกเอาไว้ว่า เธอร้องเพลงได้ดีมากเลย รวมไปถึงสมาชิกคนอื่นๆในวงก็สามารถร้องเพลงได้ดีมากๆ ยุนในลุคที่ไม่มีหน้าม้าฉันคิดว่าเธอสวยมากๆ และฉันอยากให้ทางสไตลิสต์คิดใหม่อีกทีในการให้เธอเลิกไว้ผมหน้าม้าใน comeback ต่อไป อีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับได้มีการบอกเอาไว้ว่ายุนเป็นสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มากๆ ผมหน้าม้าของเธอทำให้ฉันจำเธอได้เป็นคนแรกในวงเลย แต่พอเห็นเธอไม่มีหน้าม้าแล้ว ฉันก็รู้สึกว่าเธอดูสวยมากๆ หลังจากนี้ไปหวังว่าเธอจะได้เปลี่ยนลุคแล้วก็มีภาพลักษณ์ใหม่ๆออกมาให้พวกเราได้ติดตามกันอีกครั้งนะ คอมเมนต์ต่อไปนะครับได้มีการบอกเอาไว้ว่า ตอนที่เธอนั้นไว้หน้าม้าเธอดูเป็นผู้ใหญ่และสวยมากๆ เธอดูสง่างามเมื่อมีผมหน้าม้า แต่กลับกันเมื่อเธอไม่มีผมหน้าม้า เธอดูเด็กลงและเธอดูเหมือนเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความสดใสร่าเริงเป็นธรรมชาติ และเธอนั้นดูตัวเล็กลงมากๆ กับการที่เธอไม่มีหน้าม้า ฉันชื่นชอบทั้งสองอย่างเลย เลือกไม่ถูกเลยจริงๆ กับความ visual ของยุนนี้ อีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับก็ได้มีการแซวยุนเอาไว้ว่า ในตอนแรกฉันคิดว่าเธอนั้นมีหน้าผากที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยต้องดึงหน้าม้าลงมาเพื่อปกปิดหรือว่าปิดบังเอาไว้ แต่ในคลิปวิดีโอที่เห็นนี้เธอมีหน้าผากที่สวยมากๆ มันเป็นหน้าผากที่พอดีมากๆเลยสำหรับฉัน ดังนั้นใน comeback ต่อไปเธอไม่ต้องไว้หน้าม้าแบบนี้ก็ได้ เธอดูสวยและเป็นเอกลักษณ์มากๆเลย นี่ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะครับจากแฟนๆ แล้วก็ชาวเนติเซนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันในเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้สำหรับยุนนั้นนะครับก็เป็นสมาชิกคนหนึ่งจากวง STAYC ที่ได้รับความสนใจมากเลยในความ visual นะครับแถมยังเป็นคนที่มีความสามารถในด้านการร้องเพลงที่ดีมากๆอีกด้วย ในคลิปวิดีโอ Behind the Scene นี้เนี่ยก็ได้เปิดเผยให้เราเห็นกันแล้วนะครับทั้งความ visual ของยุนรวมไปถึงความสามารถในการร้องเพลงนะครับแต่ที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นก็คือทรงผมของยุนที่ไม่มีหน้าม้านะครับทุกการ comeback นั้นเนี่ยตั้งแต่เดบิวต์มาจนถึงตอนนี้นะครับยุนนั้นก็ไว้ทรงผมหน้าม้ามาโดยตลอด ในตอนแรกเนี่ยแฟนๆหลายๆคนก็คิดนะครับว่าเธอนั้นเนี่ยอาจจะมีหน้าผากที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรือเปล่า ทางสไตลิสต์ก็เลยได้มีการให้เธอนั้นไว้ผมหน้าม้าเอาไว้ แต่ว่าในตอนนี้ก็ได้เปิดเผยให้เห็นแล้วนะครับว่ายุนนั้นมีหน้าผากที่สวยมากๆ และเธอนั้นเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องปิดบังหน้าผากโดยการไว้หน้าม้าเลย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทรงผมหน้าม้าของยุนนั้นก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆ เราเนี่ยก็จำยุนได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นเลยนะครับว่าผู้หญิงหน้าม้าในวงคนนี้แหละที่ชื่อยุน แต่ว่าถ้าหากว่า comeback ต่อไปนั้นยุนจะไม่มีหน้าม้าแล้วเนี่ยเราก็ยินดีแล้วก็ดีใจมากๆเลยนะครับที่จะได้เห็นยุนในลุคใหม่ๆที่ไม่มีหน้าม้าบ้างยังไงก็ตามนะครับเรื่องราวนี้ก็เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักที่แฟนๆแล้วก็ชาวเนติเซนนั้นออกมาพูดถึงกับยุนจาก STAYC ที่ไม่มีผมหน้าม้านะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของยุนแล้วก็ STAYC เนี่ยมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับใครชอบยุนแบบมีหน้าม้าหรือว่าแบบไม่มีหน้าม้าเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยสำหรับเรานั้นยุนสวยทั้งสองแบบเลยจริงๆนะครับจะมีหรือไม่มีเนี่ยยังไงยุนก็เป็นยุนที่สวยมากๆ และก็มีความสามารถในด้านการร้องเพลงมากๆอีกด้วย ใครที่ชื่นชอบยุนก็อย่าลืมสนับสนุนด้วยการติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ยุนแล้วก็วง STAYC กันด้วยนะครับอย่าลืมเข้าไปดู MV แล้วก็ปั่นวิวให้กับเพลง RUN2U เพลงใหม่ของ STAYC กันด้วยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับOMK KPOP ด้วยการกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องเราเอาไว้ด้วยนะครับและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนเราจะนำเอาเรื่องราวอะไรเกี่ยวข้องกับ STAYC มาเล่าให้ทุกคนฟังอีก หรือว่าจะเป็นเรื่องราวอื่นๆในวงการ K-pop ก็รอติดตามกันไว้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ